สนับสนุนโดย ยาแคปซูลสมุนไพรรางแดง โทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 หก
ใจก็กระปิบกระปอย โสดกระปิบกระปอยค่ะ <laughs> ก็ก็มีคนคุยอยู่ค่ะ
อ๋อมีคนคุยแสดงว่าไม่ได้เข็ดจากรักครั้งนู้นจนไม่เปิดรับใครเลย
โอ้ยไม่เข็ดค่ะไม่มีความเข็ดค่ะใดๆ <laughs> ในเรื่องของความรักก็เราเราเรามีความเชื่อว่าความรักครั้งใหม่มันเกิดขึ้นได้เสมออะไรอย่างเงี้ยเออเราเราไม่เราไม่ได้เป็นคนที่แบบพอเจ็บจากครั้งก่อนแล้วปักใจว่าฉันจะไม่รักใครอีกแล้วคือมัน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 ไม่จริงอะยังไงเราความเจ็บมันเคยเกิดขึ้นยังไงมันก็หายไปได้ในสักวันหนึ่งเราก็เริ่มต้นกับคนใหม่
อ่าฮะ อือฮึ คนใหม่นี้นอกวงการหรือในวงการคะ
นอกวงการค่ะแห่
อ่า สนิทสุดไหมตอนนี้
<laughs> คะ
คุยโอเคลงตัวไหมคนนี้
ก็โอเคเป็นคนที่คือตรงสเปคในหลายๆเรื่องค่ะอืมแล้วก็คะยังยังไม่เปิด
อ่าฮะ
<laughs> เอาเป็นว่าให้แน่ใจกว่านี้แล้วกันค่ะเพราะว่าคุยกันมาก็ก็หลายเดือนแต่ยังไม่ถึงปี
อืม
ก็ค่อยๆศึกษากันไปเรื่อยๆค่ะ
โอเคแสดงว่ายังใช้คำว่าแฟนไม่ได้
ยังยังยัง <laughs> คุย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 